สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ เอาวันนี้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียของเรานั่นเองนะจ๊ะหนึ่งทุ่มตรงนะพวกแกนะ
Okay.
มังกรจีนนะจะเล่นในบ้านโดยกับช้างศึกทีมชาติไทยของเราไทยแลนด์ปูดปูนนั่นเองนะจ๊ะ โดยจีนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งจากห้านัดหลังสุด ไทยเราเสมอสามแพ้สองฟอร์มก็ไม่ได้ต่างกันเยอะแยะ
Okay.
คู่นี้นัดแรกเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยไทยเราพลาดท่าแพ้จีนไปก่อนหนึ่งต่อสองวันนี้ไปเยือนเขาที่บ้านเนาะอ้าวดูจีนหน่อยวันนี้เกาจุนยี่เฉิงจิน แล้วก็อู่เลยพวกนี้น่าจะอยู่กันครบเลยส่วนไทยเราเนี่ยธีราทรบุญมาทันโกอุ้มเนาะ
Okay.
สารัชอยู่เย็นพี่ตังแล้วก็กองหน้าอย่างบังอาร์มสุภชัยใจเด็ดนั่นเองนะ คู่ที่จีนบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ
Okay.
ไม่โอเคพังกันทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วไทยเราดูดีพอถ้าจะมองแบบนั้นนะพอที่จะบุกไปแล้วไม่แพ้จีนว่ะฉันเชื่อแบบนี้นะเชื่อว่าไม่แพ้เอาเสมอไว้ก่อนหนึ่งคะแนนแล้วก็แฟนๆก็โอเคด้วยเผลอๆบุกเบียดเบียดออกมา หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นนะเอาใจช่วยกันต่อไปกันแล้ววันนี้ทัพช้างศึกไทยแลนด์ปูนปูนโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามได้ทุกช่องทางฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วย TikTok เจ๊ดำ Official ไอ จี เจ๊ดำ underscore Official Follow กันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะอีกหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับบอลทุกวันโอเคเจ๊ดำมาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย
Okay.